สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Teana นะครับ ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชัน สิบเอ็ด นะครับ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้าและกล้องบันทึกหลัง พร้อมกับเป็นกล้องถอยในตัวนะฮะ เรียกว่า สาม กล้องในหนึ่งเดียวเลยนะฮะ จาก Sirocco ฮะ ติดตั้งใน Nissan Teana เจ สามสอง สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะครับ งานติดตั้งกล้องนะครับ กล้องถอยตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับ มาดูงานติดตั้งลงรถกันหน่อยครับ คันนี้ออกแบบตรงรุ่นนะครับ อยากให้เห็นนะครับ นี่ครับจอนะครับ พร้อมกับกล้องนะ อันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ เห็นไหมฮะ ตัวเล็กกระทัดรัดนะฮะ สามารถปรับเลนส์ได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่ฮะ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะฮะ มาพร้อมกรอบของเขาเลยแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ กรอบนี่ยาวแบบนี้เลยของเดิมนะครับ กรอบใช้ไม่ได้แล้วแตกนะครับ เนื่องจากจากการใช้งานอันยาวนานนะครับ โดนความร้อนนะครับ ทำให้กรอบนั้นแตกนะครับ เราจอตากแดดนะ พลาสติกมันกรอบ ก็ได้กับจอ Android มาใหม่พร้อมกับกรอบเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ฟีเจอร์แรกอยากให้เห็นนะครับ เข้าเกียร์ถอยฮะ นี่ฮะ เข้าเกียร์ถอยภาพกล้องถอยขึ้นแสดงผลแบบนี้นะฮะ มีเส้นกะระยะแดงเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ เพิ่มความปลอดภัยขณะถอยนะฮะ อันนี้เป็นความคมชัดของภาพนะฮะ ภาพนี่เป็นระดับ ทู เค เลยนะครับ ความชัดแบบนี้เลยนะฮะ ชัดมากๆ สีสันนี่แบบสมจริงนะครับ หน้าจอทัชง่ายลื่นมากนะครับ โอเค ดูหน้าจอ home กันหน่อยฮะ อันนี้หน้าจอ home ของเขานะครับ จาก Sirocco หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ โอเค หน้าจอแอปพลิเคชันกดตรงนี้ฮะ อ่า เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายครบครันเลยทีเดียวนะครับ กล้องบันทึกหน้ากดครับ นี่ฮะ เรียกดูกล้องบันทึกนะฮะ กดเข้าไปนะครับ ตั้งค่าหน้าจอได้เลยนะครับ เรียกดูกล้องหน้าได้แบบนี้นะครับ เห็นมือนะไหมฮะ นี่แบบนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือกล้องบันทึกหน้านะครับ โอเค สามารถเรียกดูกล้องหลังได้ ผ่านหน้าจอเลยนะครับ ทัชผ่านหน้าจอแบบนี้ครับ ในขณะที่เรียกดูกล้องหน้ากล้องหลังสามารถตั้งค่าต่างๆได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ฮะ อันนี้ปิดเปิดนะครับ เลนคีปนะครับ นี่ฮะ เซตค่า อันนี้การเล่นครับ การเล่นก็คือการเรียกดูแฟ้มหรือเรียกดูไฟล์ที่เราบันทึกอยู่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ลองดูฮะ กดครับ นี่ฮะ
ลื่นมากนะครับ
บันทึกทั้งภาพและเสียงนะครับ
ตัวหน้าจอ
ตัวนี้สามารถที่จะเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัย
คู่หน้าตาแบบนี้ฮะ
เอาเสียงนะครับได้ด้วย
โอเคหน้าจอแอปพลิเคชันกดตรงนี้ฮะ อ่าเห็นไหมฮะสวยงาม
นี่คือการเรียกดูไฟล์ที่เราบันทึกไว้นะครับ
มีฟังก์ชันการใช้
อ่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นเฟรมต่อไปนะครับ ไล่ไปครับ ทีละเฟรมนะครับ อ่า ถ้าเราจะกลับก็ back home นี่ฮะ แบบนี้ฮะ โอเคนะครับอ่ามาดูอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้คือกล้องหลังนะครับ กดฮะ
หน้าจอทัชง่ายนิ่มมากนะครับ
เห็นไหมครับ
โอเคดูหน้าจอ home หน่อยนะอันนี้หน้าจอ home ของเขานะครับ
อันนี้เป็นกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับสามารถเรียกดู
ดูช่วงหน้าต่างแบบนี้
แยกอิสระระหว่างกล้องหน้าและกล้องหลังได้เลยนะครับ
โอเคหน้าจอ นะกดตรงนี้ อ่า
นะเดี๋ยวนะ back ให้ดูนะฮะ
เนี่ย
อันนี้คือการเรียกดูกล้องบันทึกนะครับ หรือวิดีโอหรือคลิปที่มีการบันทึกไว้นะฮะนะฮะ ไล่เรียงไปตามเวลานะครับ วันที่แบบนี้เลยนะครับ แต่เราจะดูกล้องหน้านะครับ ให้เรากดตัวนี้อีกทีหนึ่งปุ๊บ เขาจะกลับมาเป็นกล้องหน้านะครับ นี่เลยนะครับ อ่าลองดูอีกทีฮะ กดปุ๊บเนี่ยเป็นกล้องบันทึกหน้า นะครับ การข้ามเฟรมเลื่อนเฟรมหรือหยุดก็ได้ตำแหน่งนี้ pause นะครับ
เลยเล่นเลยเล่นได้เลยที
การ เลื่อนไปนะครับเลื่อนของเฟรมง่ายมากครับ
เรียบร้อยเลย
เนี่ยฮะบันทึกทั้งหน้าบันทึกทั้งหลัง และเป็นกล้องถอยในตัวนะครับ โอเค ฟีเจอร์ของกล้องเรียบร้อยมีการบันทึกอยู่สังเกตจะมีไฟกระพริบพริบพริบแบบนี้นะครับ Equalizer นะครับ ตัวนี้ให้มาด้วยครับ การปรับแต่งตามความชอบใจของลูกค้านะครับ สวยเสียงดีแน่นอนนะครับ ที่สำคัญยังมี ดี เอส พี ให้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ โอเค back ไปครับ Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Map นะครับ สามารถเป็นระบบสั่งเสียงไทย เปิด สอง แอปพลิเคชันได้ด้วยนะฮะ นี่เป็นการเช็คแอปนะครับ ตรงนี้สี่เหลี่ยมกดเปิดหนึ่งทีเป็นแบบนี้ กดหน้าจอค้างไว้แบบนี้นะฮะ กดตรงตำแหน่งนี้นะฮะ จะเป็นแอปไหนก็ได้นะครับ พอค้างแบบนี้เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนแล้วปล่อยนะครับ ฝั่งนี้จะได้เป็นกล้องนะครับ ฝั่งนี้เราก็จะเล่นเป็นอะไรดีอ่า ขอเป็น Equalizer จะได้เห็นชัดๆนะครับ อ่ะโทษทีฮะโทษที อีกทีนึงฮะ อันนี้เป็นกล้องนะครับ อันนี้เป็น YouTube นะครับ อ่า YouTube ยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะฮะ YouTube กล้องยังคงแสดงผลอย่างนี้นะฮะ YouTube ต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ พอยังไม่สมัครบัญชีนะฮะอันนี้เพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ การที่เราจะปิด ทำโดยกดกึ่งกลางหน้าจอนะครับ สไลด์ไปนะครับ มันก็จะปิดอย่างนี้เราก็แสดงผลนะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับ แบบนี้เลย โอเค การปัดปิดแอปก็ง่ายๆครับ แบบนี้ฮะ แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้ปัดปิดได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ การเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ทำได้ด้วยนะครับ โทรเข้าออกด้วยโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เล่นไม่ยากนะครับ เล่นได้ครบครันเลยทีเดียว อ่า ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่จะติดตั้งจอ Android นะครับ ซึ่งมาพร้อมกรอบแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเบาเสียงแล้วนิดนึงนะ จอ Android ในรถทุกรุ่นนะครับ รวมถึง Nissan Teana j สามสอง รุ่นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกรอบและพร้อมจอขนาดนี้นะครับ จอ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับของจอ โดยทั่วไปเราจะเห็นได้จอ เก้า นิ้วนะฮะ เริ่มต้นที่ เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วฮะ สิบ นิ้วมีเฉพาะบางรุ่นนะครับ ไม่ได้มีทุกรุ่นนะฮะ สำหรับใครที่สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube นะฮะ สตูดิโอได้เลยนะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีนะครับ ลาไปก่อนครับ